ครับกราบสวัสดีครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ AzTH Channel นะครับผมวันนี้ เราอยู่ใน ที่ราบสูงนะครับผม บริเวณเขต ของเมืองดีกันนะครับผมตรงนี้ บ้านร้างสามหลัง หลังจากที่ฟังคำเล่าขานของชาวบ้านนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ทางการค้านะครับผมที่วิ่งผ่านเส้นทางนี้กลางค่ำกลางคืน เขาก็จะได้ยินเสียงหรือเห็นแสงประหลาดบริเวณแถวนี้นะครับผม วันนี้ทางรายการเราก็จะมาพิสูจน์นะครับผมว่า ความเฮี้ยนแถวนี้มันมีจริงไหมนะครับผมโอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยครับท่านผู้ชมโอเคเริ่มแรกเราจะมาพิสูจน์ บ้านหลังนี้ก่อนนะครับ ค่อนข้างสว่างนะผมเพราะว่าเนื่องจากว่า พระจันทร์ค่อนข้างเต็มดวงครับวันนี้ เข้ามาหลังแรกก่อนโอเค ลักษณะบ้าน ค่อนข้างที่จะ ผุพังตามกาลเวลานะครับผม ตรงนี้อะไร มีโซ่ แบบนึงนะครับ ดูสิ เหมือนเป็น กับดักอะไรสักอย่างนะครับตรงนี้ ถ้าเราดูเนาะจะมีโซ่ลักษณะ แหลมคมมีถ้วยชาม นะครับผม ชั้นแรกโอเคโอ้ตอนนี้ค่อนข้างมืดเดี๋ยว ผมขออนุญาตเปิดไฟฉายก่อนนะครับแบบหนึ่ง ค่อนข้างมืด โอเคเปิดไฟฉายแล้ว โอเคอันนี้เข้ามาลักษณะบ้านก็ รกร้างผุพังนะครับผม ในนี้ไม่น่าจะมีอะไรนะครับผมเป็นห้องเปล่าๆเดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูชั้น2กันนะครับ ตรงนี้ น่าจะเป็นดาดฟ้า ตรงนี้ลงได้ครับผม อ๋อห้องเดิมนี่วะโอเค ห้องนี้เรามาสำรวจแล้วนะครับผมก็ไม่เจออะไรเนาะ เดี๋ยวลองไปดูหลังนี้เข้าได้ไหมเอ่ยเอาเข้าได้นะครับผมหลังนี้ ดูสิ เป็นบ้าน2ชั้นนะครับตรงนี้ มีไหอยู่1ใบนะฮะ ลักษณะห้องค่อนข้างเก่าแล้วดูที่ไหนี่สิครับ มีอะไรเปล่าเอ่ย เฮ้ย ท่านผู้ชม มีไฟด้วยแป๊บนึง ดูสิ เมื่อกี้ผมเห็นมันมีไฟนี่ไง อายา ตรงนี้เราไม่ทราบว่ามันคืออะไรนะครับผม มีไฟมาจากไหด้วย เดี๋ยวเราขึ้นไปดูชั้น2กันนะครับ ชั้น2ก็ไม่มีอะไรครับค่อนข้างโล่งโอเคครับ ชั้น2ก็ไม่มีอะไรนะครับผมค่อนข้างผุพัง โอเคครับ บ้านหลังนี้ก็ไม่น่ามีอะไรแต่ว่ามันมีไฟในไหนะครับ นั่นไงฮะ โอเค จะเจออะไรแปลกๆต่อไปอีกหลังหนึ่งนะครับมาหลังนี้ มาดูหลังนี้ก่อนตรงนี้คืออะไร มันจะเป็นคอกม้าเก่าๆนะตรงนี้ สำรวจกันดูมีไหด้วย มีไฟไหม โอเค ไหตรงนี้ไม่มีอะไรนะฮะผ่าน แต่บ้านหลังแรกเราจะเห็นว่ามันมีไฟออกมาด้วยนะ โอเคตรงนี้เราก็ขึ้นมาปึ๊บมาอันนี้เราเจออีกแล้ว เหมือนกับดักอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับตรงนี้ถ้าเราดูเนาะตรงนี้ โอเคไม่น่ามีอะไร สภาพผุพังตามกาลเวลาครับผม เดี๋ยวเรามาดูหลังนี้กันนะครับ เข้าได้ไหมเอ่ยอ๋อมีทางเข้าอยู่ ไม่มีอะไรนะครับอ๋อมี2ชั้นเดี๋ยวลองขึ้นไปดูชั้น2ก่อนครับหลังนี้ มีอะไรไหม จืด โอเคขึ้นมาแล้วนะครับ เป็นห้องโล่งๆนะครับไม่มีอะไรนะครับผมตรงนี้โอเคเดี๋ยวไปดูหลังถัดไปครับ ออกทางไหนเนี่ยอ๋อ หลังนี้คืออะไรเอ่ย อ๋อเป็นปิดนะครับหลังนี้เราเข้าไปไม่ได้เนาะอ๋อมีทางเข้าอยู่นู่นเอฟ ดูสิ โอเค ก็ไม่มีอะไรนะครับตรงนี้ก็เป็นห้องโล่งๆนั่นคืออะไร ไม่น่ามีอะไร โอเคเดี๋ยวต่อไปเราไปดูอีกหลังหนึ่งหลังหนึ่งหลังหนึ่ง นี่ก็หลังเมื่อกี้นะที่เราเข้ามานะครับมันจะมี2หลังเนาะจะมีหลังนู้นหลังนึง แล้วก็หลังนี้นะครับที่เราเข้ามาเมื่อกี้ก็ไอ้หลังที่เราเห็นไหมีไฟอ่ะ จะอยู่ที่หลังนี้ครับหลังนี้เลย หลังนี้ครับไหมีไฟ ส่วนหลังนี้เข้ามาก็ไม่มีอะไรน่าสงสัยนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราไปดู หลังที่3กันนะครับหลังนี้ อยู่ตรงเหวเลย เข้าได้ไหมเนี่ยเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวตกเขาตายเอาดิ หลังนี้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 เป็นบ้าน2ชั้นนะครับผมสภาพตึกกระเหว วิวน่าจะสวยน่าดู เข้าได้ไหมเอ่ยแป๊บหนึ่งนะครับ ตรงนี้มีทางเข้าตรงนี้ด้วย ลองโดดเข้าดูนะฮะได้ปะ ได้ด้วยโอเค มาแล้วปึ๊บ เป็นบ้าน2ชั้นนะครับแต่ว่า มันมีทางขึ้นแต่บันไดมันหายไปไหนวะ โดดไม่ได้ โอเคชั้น2เราจะหาทางขึ้นไปชั้น2นะครับ ขึ้นทางไหนวะ ชั้นสองชั้นสองชั้นสองขึ้นตรงนี้ได้ไหม กระโดดกระโดดกระโดดไม่น่าจะขึ้นได้ ไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้ ชั้นสองน่าจะขึ้นไม่ได้นะฮะ ที่ดูรอบๆก็ไม่น่าจะมีอะไรนะฮะ ลักษณะ ด้านหลังก็จะเป็นเหวนะครับผม ตรงนี้ โอเค ในส่วนของความเฮี้ยนแถวนี้นะครับผมก็เมื่อกี้เรามาพิสูจน์กันละ ลักษณะเหมือนกับ บ้านร้างผุพัง ตัวอะไรวะเนี่ยมามอด นะครับ ที่เราเห็นพวกนี้ครับมันจะเป็นเหมือน กับดักเนาะถ้าดู เหมือนอะไรวะ ดักมีล้อเกวียนมีไหแตกเหมือนค่อนข้างเก่ามาก นะ ถ้าดูจากสภาพทั่วไปก็ผุพังนะครับผมหมดแล้วโอเคนะครับวันนี้ก็มาพิสูจน์ กัน สั้นๆนะครับในหัวข้อของ บ้านผีสิงแถบดีกันนะครับแถวนี้มันจะอยู่บริเวณตรงนี้นะครับแบบหนึ่งเปิดให้ดู ตรงนี้ โอเคครับ ในโซนดีกันนะฮะ โอเคครับผมก็ใครเข้ามาดูแล้วก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับเราจะทำคอนเทนต์แปลกๆที่ไม่ค่อยเหมือนชาวบ้านนะครับก็ถูกใจก็ฝาก กดติดตามนะครับผมเดี๋ยวรอบหน้าจะไป ทำอะไรที่มันแปลกๆนะครับผม โอเคนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับผมที่เข้ามารับชมกันนะครับโอเคครับขอบคุณครับ